สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ อ่า วันนี้เรามาดู ดวงการเมือง การเมืองไทยนะคะ การเมืองไทยในปี สองห้าหกแปด เอาเฉพาะการเมืองเนาะว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนเรื่องของภัยพิบัติต่างๆเนี่ย ปกติแม่หมอจะ จะแจ้งเตือนเนาะ แจ้งเตือนข่าวสารเรื่องเพศภัยต่างๆบน Facebook นะคะ อ่า Facebook นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์เป็นหลัก แล้วก็อาจจะมีลง TikTok บ้าง แล้วก็ ยูทูบ บ้างนะคะ ก็ปีนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับสงครามไวรัสนะ ยังไม่ใช่สงครามนิวเคลียร์ละค่ะ สงครามไวรัสมาก่อนนะ เอ่อ เชื้อโรค หลายๆตัวนะคะ อาวุธชีวภาพมันจะ ทยอยออกมากันในปีนี้ไปจนถึงปี หกเก้า เนาะ โดยเฉพาะเรื่องของเกี่ยวกับอากาศ อาหาร น้ำ เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ปลูกพืชปลูกผักหรือทำอาหารกินเองจะปลอดภัยกว่าเนาะ กินของร้อนๆของปรุงสุกนะ โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนี่จะเป็นกันเยอะนะคะ ก็ระมัดระวังเนาะ อ่ะ วันนี้เรามาดูคลิป อ่า เกี่ยวกับการเมืองไทยนะคะ ทิศทางการเมืองไทยในปี หกแปด ตลอดปี หกแปด เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูกันแบบ ฟังกันแบบสนุกสนานนะคะ อย่าไป อย่าไปจริงจังหรือซีเรียส หรือว่าต้องเข้าข้างฝักฝ่ายใดใดนะคะ แม่หมอไม่ได้เข้าข้างใครนะคะ คือใครขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้วทำเพื่อประชาชนแม่หมอโอเคทุกคนเลยค่ะ แต่ทีนี้เราก็มาฟังกันเพื่อความบันเทิงนะ เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ดูกันดีกว่า ต้นปีใหม่ทั้งทีการเมืองยังคง ร้อนระอุอยู่นะคะ อิทธิพลการเมืองนี่ส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจในประเทศอย่างมากนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ อ่า หกถ้วย แปดไม้เท้า สิบไม้เท้า เออ ในความหมายสามใบเนี้ย มันเหมือนมองเหมือนกับว่า เอ่อ การเมืองเนี่ย แม่หมอว่ายังคงดู ดูเหนื่อยเหนื่อยนะ รัฐบาลยังคงเหนื่อยเหนื่อยอะ ไม่ใช่แค่รัฐบาลเหนื่อยอะค่ะประชาชนนี่แหละค่ะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับการทำงานของรัฐบาลมากกว่านะ ข่าวสารหรือนโยบาย นโยบายต่างๆน่ะ ที่เขาเอาออกมาเนี่ย มัน มันเป็นนโยบายที่ไม่ได้เกื้อประโยชน์ต่อประชาชนนะคะ ยังคงเป็นอะไรที่ เพิ่มภาระ ให้กับเราเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพเนาะ เครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลายแหล่ น้ำไฟทั้งหลายแหล่ น้ำมงน้ำมันอะไรทั้งหลายแหล่นะคะ ถามว่าสิ่งที่เขาประกาศออกมานโยบายที่เขาออกมาเนี่ยมัน มันไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนนะคะเมื่อมันไม่ได้ตอบโจทย์เนี่ยรัฐบาลก็ทำงานลำบากเพราะว่าประชาชนก็จะแบบอึดอัดอะ รู้สึกเหนื่อยหน่ายต้องบอกว่าเหนื่อยหน่ายกับการทำงานของรัฐบาลนี้นะคะในปีนี้ค่ะรู้สึกเหมือนฉันแบกรับภาระตัวเองไม่พอเลยต้องแบกรับภาระรัฐบาลยังไงก็ไม่รู้นะในความรู้สึกตามหน้าไพ่มันเป็นอย่างนั้น อืมอ่าฮะ เด็กๆเขาบอกว่าในปีนี้เป็นปีที่ วัยรุ่นวัยเด็กต่างๆเนี่ยคนทำงานต้องออกมาช่วยกันทำมาหากินอะ เมื่อก่อนนี้เราจะเป็นแบบเอ้ยสามีต้องเลี้ยงภรรยาผู้หลักผู้ใหญ่เลี้ยงอ่าเลี้ยงคนในครอบครัวเลี้ยงลูกหลานอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ในปีนี้อาจจะเป็นปีที่วัยรุ่นหรือวัยเด็กๆต้องออกมาช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน อืมด้วยการทำมาหากินมันมันเศรษฐกิจมันอาจจะฝืดเคืองนะมันอาจจะเหนื่อยเหนื่อยกับการทำทำ ทำมาหากินเลี้ยงชีพดังนั้นเหมือนกับว่าเด็กๆอาจจะถึงคราวที่จะต้องออกมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำมาหากินทั้งที่เขาน่าจะเป็นวัยเรียนเนาะวัยสดใสวัยที่ได้ได้เล่นได้บันเทิงได้อะไรแต่โดยเศรษฐกิจการบริหารของรัฐบาลที่มัน ที่มันไม่ได้ตอบโจทย์กับ ความเป็นอยู่ของประชาชนนะมันทำให้ บางคนอาจจะแบบลูกต้องหยุดเรียนนะพ่อแม่ไม่สามารถส่งเรียนได้ลูกต้องออกมาทำมาหากินช่วยพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะสภาวะตรงเนี้ยมันจะเกิดขึ้นได้ถามว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากนโยบายการทำงานของรัฐบาลไหมส่วนหนึ่งมันก็ใช่เต็มๆแล้วค่ะถ้ารัฐบาลดีรัฐบาลเก่ง สวัสดิการมันถึงการส่งออกดีการค้าขายกับต่างประเทศดีประชาชนนะระดับรากหญ้ามันดีภาคอุตสาหกรรมมันก็จะหมุนเวียนดีขึ้นถูกไหมคะแต่ทีนี้เหมือนมันเหมือนกับว่านโยบายที่ออกมามันไม่ได้ตอบโจทย์ไงโดยเฉพาะระดับรากหญ้า ระดับรากหญ้ามันไม่ได้ตอบโจทย์ เมื่อรากหญ้าฟันเฟืองมันไม่ทำงานนะคะต้นไม้รากหญ้ามันไม่แข็งแรงอะต่อให้ต้นมันใหญ่ขนาดไหนสุดท้ายมันก็อับเฉาแล้วมันก็เหี่ยวตายอยู่ดีสำคัญคือรากหญ้าทีนี้รากหญ้ามันยังคงเป็นไงสิบไม้เท้าอยู่เลยเท่ากับว่านโยบายรัฐบาลไม่ได้ทำงานให้ ให้ประชาชนรู้สึกว่า อยู่ดีกินดีได้อะค่ะ แล้วการทำงานของรัฐบาลก็อาจจะฝืดฝืดฝืดและเหนื่อยด้วยนะคะด้วยประสิทธิภาพนะแม่หมอมองว่าประสิทธิภาพของคณะรัฐบาลรวมไปถึงตัวผู้บริหารก็แล้วแต่นะ มัน มันมีแต่นโยบายแต่มันทำไม่ได้ไงสิบไม้เท้าอ่ะมันมีแต่นโยบายแต่มันทำไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยตลอดปีหกแปดเนี่ยมันยังเป็นอย่างเงี้ยเราก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนให้มากๆนะคะธุรกิจบนโลกออนไลน์ถ้าคุณไม่มีเงินทุนอะไรแล้วเนี่ยไลฟ์สดไปเลยค่ะคุณไลฟ์สดนะอะไรก็ได้ที่เป็นตัวตนของคุณออกมาอันนี้แม่หมอบอกช่องทางเนาะ แค่กล้องหนึ่งหนึ่งมือถืออะมือถือหนึ่งเครื่องมีอินเทอร์เน็ตนะคุณก็เพิ่มเพื่อนให้ได้สักพันคนใน TikTok แล้วคุณก็กดไลฟ์สดทำอะไรก็ได้ที่เป็นตัวตนของคุณออกมาจะกินจะนำเที่ยวจะเล่าเรื่องจะอะไรก็แล้วแต่น่ะยิ่งเวลาไลฟ์สดมีคนกดของขวัญหัวใจดอกกุหลาบให้คุณนั่นคือตัวเงินที่เขาซื้อให้คุณนะแล้วคุณก็สามารถเอาเงินนั้นไปแลกเข้ามาใช้ได้เออเนาะลองไปดูวิธีการนะคะศึกษาในวิธีการดูอย่างน้อยก็ช่วยคุณได้ในยามเศรษฐกิจที่มัน ที่มันเป็นสิบไม้เท้าแบบนี้ค่ะ นะคะ King of Wands สองเหรียญ การทำงานรัฐบาลอาจจะมีการผลัดเปลี่ยนตัวผู้นำนะคะ อันนี้เราเราอ่านตามหน้าไพ่เนาะ King of Wands หมายถึงผู้ผู้บริหารผู้นำนะคะ ตัวบุคคล เป็นตัวบุคคลนะอาจจะยังไม่ได้หมายถึงคณะรัฐบาล แต่หมายถึงตัวบุคคลจะมีการสับเปลี่ยนตั้งแต่ระดับรัฐมนตรีต่างๆ ขึ้นไปไปจนถึงผู้นำระดับสูงก็ได้ เพราะ King of Wands นี่มันจะหมายถึง ผู้บริหารสูงสุด กรรมการผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะสองเหรียญเห็นไหมคะ มันจะมีการผลัดเปลี่ยนคนเข้ามา อันนี้เป็นแค่การการทำนายตามหน้าไพ่เนาะอาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงตามนี้ก็ได้แต่เราก็ฟังเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เพราะว่ายังไงแล้วที่สุดแล้ว ดวงชะตาการจะมีการผลัดเปลี่ยนไหมมันขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละบุคคลอีกทีหนึ่ง แต่ทีนี้แม่หมอไม่ได้ดูดวงชะตาของบุคคล ไม่ได้ดูดวงชะตาของอุ๊งอิ๊งของทักษิณของ พิธาไม่ได้เจาะจงไปแม่หมอมองในภาพรวมว่าเอ้ยตัวผู้นำนะไม่รู้ผู้นำคนไหนเลยค่ะมันอาจจะมีการสับเปลี่ยนอาจจะมีการเปลี่ยนกลางคันนะคะถ้ามองไปก็อาจจะตั้งแต่กลางปีไปนะตามหน้าไพ่นะสองเหรียญกับ King of Wands เนี่ย คือหรือไม่ก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนอะไรอะ เปลี่ยนรัฐมนตรีกระทรวงนั้นเปลี่ยนรัฐมนตรีกระทรวงนี้เพราะว่ามันไปต่อไม่ได้ไงมันเหมือนกับ ผู้นำแต่ละ แต่ละยังไงก็รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงก็แล้วแต่นะก็ได้นะแต่ละกระทรวงก็ได้นะคะไปจนถึงระดับสูงสุดมันได้หมดนะคะ คือหัวค่ะเอาไม่ใช่เอาง่ายคือหัวไม่ใช่ระดับกลางหรือระดับหางระดับหัวรัฐมนตรีกระทรวงการคลังกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยอย่างนี้ก็ได้นะไปจนถึงตำแหน่ง นายกอย่างนี้ก็ได้นะคะจะต้องมีการผลัดเปลี่ยนเพราะว่า เหมือนมันไม่สามารถทำงานให้ประชาชนได้หรือประชาชนอาจจะไม่ไม่รับอ่ะไม่ยอมรับแล้วก็ได้เพราะเบื่อหน่ายแล้วอะเหนื่อยหน่ายเต็มทีแล้วนะคะความหมายของสิบไม้เท้าเนี่ยบางทีนอกจากภาระที่เหน็ดเหนื่อยแล้วยังรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับการทำงานคือจะบอกว่า อ่าคือจะบอกว่าต่อให้เหมือนสับเปลี่ยนตัวผู้นำยังไงเนี่ยนะอ่าหกไม้เท้าสองถ้วย สามดาบเอ่อต่อให้สับเปลี่ยนตัวผู้นำยังไงเนี่ย เอ่อเหมือนเปลี่ยนแรกๆอ่ะ คนจะรู้สึกว่าเออดีอ่ะถูกใจอ่ะ แต่ถูกใจแหละเปลี่ยนรอบนี้มันคงจะดีขึ้นแหละ แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งมันก็สามดาบอีกอะค่ะคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เรื่องอีกอะ พูดง่ายๆในในในปีในปีหกแปดเนี่ยไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนตัวผู้นำ คนไหนก็ตามเนี่ย อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของความเป็นอยู่ของประชาชนหรือความถูกใจของประชาชนได้ และการเปลี่ยนตัวผู้นำ มาตามหน้าไพ่นะหมายความว่าคนที่ชอบบุคคลที่ประชาชนชอบชอบอยากให้เป็นนะอยากให้ได้เนี่ยอาจจะไม่ได้ก็ได้นะมันเกิดสามดาบคือ ประเด็นที่หนึ่งก็คือมันตีได้สองความหมายนะประเด็นที่หนึ่งก็คือ อ่าคนที่เขาเปลี่ยนอะ แรกๆเหมือนจะดี พอไปสักระยะหนึ่งไม่เอาอ่าวแล้วค่ะแบบอุ้ย มันไม่ได้ รู้สึกดีไปกว่าเดิมเขาเรียกว่าหินไปกรวดมาน่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งคนที่ประชาชนคาดหวังว่าคนเนี้ยดีฉันอยากได้ถูกใจอยากให้เปลี่ยนเป็นคนเนี้ย แต่มันสามดาบมันไม่ได้อะค่ะ คือมันไม่ถูกใจเขาไงไม่ใช่ถูกใจประชาชนนะเขาไม่เอาไอ้ฝั่งที่เขาจะเปลี่ยนน่ะเขาไม่เอาก็คือตัวรัฐบาลหรือผู้นำเองน่ะเขาไม่เปลี่ยนคนที่ประชาชนชอบให้ก็ได้ ดังนั้นถามว่าการเมืองสภาวะจิตใจของผู้คนเป็นยังไง ก็คือไม่โอเคอยู่ดี คนที่ฉันอยากได้คนที่ประชาชนอยากได้กลับไม่ได้ ไอ้คนที่เธอเปลี่ยนมาเนี่ย ประชาชนไม่ได้อยากได้มันไม่โอเคอะค่ะ ที่สุดแล้วนโยบายก็ไม่ได้ ช่วยให้ประชาชนรู้สึกดีขึ้น หรือเหนื่อยเหนื่อยในการทำมาหากินน้อยลงพูดง่ายๆความเหนื่อยในการทำมาหากินยังคงเยอะเท่าเดิมนะคะอาจจะหนักกว่าเดิมก็ได้นะด้วยสิบไม้เท้ามาเต็มเต็มบวกกับเอ่อหกถ้วยแสดงว่าคุณต้องเอาบุตรหลานคุณมาช่วยกันทำมาหากินด้วยซ้ำไป ซึ่งมันเป็นสภาวะที่บ่งบอกถึงถึงสังคมและประเทศได้นะคะว่า สภาวะ ความเป็นอยู่ของประชาชนน่ะมันเป็นยังไงถึงขั้นต้องเอาเด็กๆออกมาทำมาหากินนะคะคุณก็ไปไปคิดต่อตรงนั้นเอาเองเนาะแต่มันเป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไงมันจะเกิดขึ้นในเรื่องของอันนี้นะแต่มีการเปลี่ยนตัวผู้นำแหละค่ะผู้นำระดับไหนก็แล้วแต่นะคะมีการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวถ้าสองเหรียญมาหกไม้เท้ามาหกไม้เท้าส่วนใหญ่มันก็ประมาณกลางเดือนกลางปีไปนะคะตีไปให้ประมาณอีกครึ่งปีต่อจากนี้ทิศทางจะเริ่มมีการสับเปลี่ยนเกิดขึ้นเนอะ แต่ถามว่าสับเปลี่ยนไม่ถูกใจประชาชนหรือเปล่าสามดาบมาเต็มๆอ่ะ แล้วก็อาจจะมีการเหมือน ทะเลาะกันอ่ะในรัฐบาลนะคะทะเลาะกันในแวดวงการเมืองการทะเลาะกันในเรื่องของบุคคลการสับเปลี่ยนนะคะการผิดใจกันของกลุ่มคนหรือกลุ่มกลุ่มแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายเกิดขึ้นนะเออมองไปถึงเหมือนสามก๊ก <laughs> สามก๊กคุณก็ไปคิดเอาเองมีก๊กไหนบ้างละกันมันจะมีสามก๊กที่มันไม่ถูกใจกันอยู่นะคะ อ่าสับไพ่อีกสักหน่อยดีกว่าเนาะ แปลดู แม่หมอว่ารากหญ้าอย่างเราเราอะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนและกินอยู่อย่างประหยัดดีกว่าเนอะ เออ แลดูไปพึ่งรัฐบาลพึ่งการเมืองดูแล้ว ก็ค่อนข้างจะละเหี่ยใจนะคะละเหี่ยใจมากนะอืมแปดถ้วยแปดถ้วยแปดถ้วย บางทีอาจจะมีใครสักคนหนึ่งหรือหลายๆคนอาจจะต้องมีการจรลีหลีหนีหลีภัย ไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะอันนี้แม่หมอเนี่ยไม่ได้แช่งใครหรือไม่ได้ไปจงเกลียดจงชังเขาคนนั้นนะคุณไม่ต้องมาสาปแช่งแม่หมอนะคะคุณสาปแช่งแม่หมอกรรมก็สะท้อนหาคุณเองแหละเออ แค่ตามหน้าไพ่เขาบอกว่าเอ่ยผู้นำอาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวอ่ะหรืออาจจะหลายๆคนก็ได้หรืออาจจะ tag team ก็ได้นะมัน tag team ได้นะคะด้วย ด้วยด้วยด้วย King of Wands กับหกไม้เท้ามันก็อาจจะไปถึงกลุ่มคนก็ได้ไง ซึ่งหมอก็ไม่รู้ว่ามีกี่คนแหละค่ะแต่ที่สุดแล้วอ่ะแปดถ้วยคือการจะต้อง จำจะต้องออกจากจุดนี้ออกจากตำแหน่งนี้ แล้วหลีกหลีกหนีภัยไปต่างถิ่นต่างแดนหรือโยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนหรือจำจะต้องออกจากตำแหน่งออกจากงานแล้วไปทำอย่างอื่นนะคะอยู่ที่อื่นทำอย่างอื่นหมายรวมถึงอาจจะถามว่ายุบสภาได้ไหมถ้าหมายถึงองค์กรก็อาจจะมีเกณฑ์เป็นไปได้ มันได้หมดอะค่ะคือมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในระดับ ในระดับความรู้สึก ขั้นลึกของประชาชนเกิดขึ้นนะคะที่ฉันอยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วอะทนอยู่ไม่ได้แล้วนะคะทนต่อไปในสภาวะ รัฐบาลหรือคณะรัฐบาลแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะนะ อาจจะมีคนแบบ ทำให้ โดยรวมนะ คนไม่พอใจแล้วเขาอาจจะต้องออกออกไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะอ่านี่เราก็ไม่ได้หมายหมายหมายถึงเจาะจงถึงใครนะแต่คุณก็ติดตามข่าวสารกันเองเนาะว่าที่สุดแล้วมันจะมีใครไหม ที่จะไปเจ็ดดาบ อ่ะ เจ็ดดาบกับแปดถ้วยมาจะมีคน หนีไปช่องทางทางธรรมชาติหรือหาช่องทางหลีกหนีนะคะมีการติดต่อส่วนลับส่วนลึบอะไรก็แล้วแต่นะคะกับองค์กรกับใครก็แล้วแต่เพื่อหาทางหลบหนีนะ จะเป็นใครก็ได้นะคะอันนี้แม่หมอไม่ระบุเจาะจงใครนะประเดี๋ยวหาว่าแม่หมอเนี่ยโกรธแค้นชิงชังเคืองใครหรือเปล่าแบบฝักใฝ่หรือเปล่าไม่ฝักใฝ่ใครทั้งนั้นนะคะใครขึ้นมาแล้วทำให้ แม่หมอรอดได้รากหญ้ารอดได้แม่หมอโอเคหมดใครขึ้นมาทำให้รากหญ้าทุกระทมขมขื่นรากหญ้าประเทศไทยมีกี่เปอร์เซ็นต์คิดดูแล้วกัน เราก็ไม่เอาเหมือนกันเนอะอืมนะเอาเป็นว่าจะมีคน การเมืองนะจะมีการ ซุ่ม <laughs> เขาเรียกว่าซุ่มเหรอ เขาเรียกว่าการลับลวงพรางอยู่ข้างในนะคะ การที่คนพยายามที่จะ ใช้ ใต้โต๊ะก็ดีการลับลวงพรางก็ดีเพื่อการหนีเอาตัวรอดเกิดขึ้นและมีการสับเปลี่ยนผู้นำกันเกิดขึ้นนะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นให้ระมัดระวังสิ่งหนึ่งว่า เกิดมีการเปลี่ยนผู้นำผู้นำหรือตำแหน่งตำแหน่งหัวหน้านะ คนไหนมาก็ตามให้ระวังการที่เขา มีส่วนเอี่ยวกันอยู่อะค่ะข้างในอะ เออเขาเรียกว่า ไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูถาวรในแวดวงการเมือง แต่นั่นจะยังไงก็ตาม มันก็ไม่ได้ส่งผลดีกับประชาชนเพราะประชาชนมาปุ๊บก็สิบไม้เท้าปั๊บเหนื่อยแหละยังไงก็โคตรเหนื่อยอะค่ะ เออฮะ เก้าดาบ เก้าดาบมันไม่ใช่แค่รัฐบาลนี้เครียดมันไม่ใช่แค่ตัวผู้นำเครียด มันคือประชาชนนี่แหละค่ะ จะเป็น โรคซึมเศร้าเอา เพราะการทำมาหากินมันเหนื่อยๆเนาะ คนที่ใคร่อยากให้ได้ก็ไม่ได้ คนที่ คนที่ ไม่ได้อยากให้ได้ก็ดันมีมา แต่คาดว่าถ้าเรามองในเรื่องของการเมือง การเมืองล้วนๆน่ะ เราก็ต้องมองถึงตัวรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี และนายกรัฐมนตรี รวมไปถึงที่ปรึกษาส่วนตัวนายกรัฐมนตรีนะ คือเขาจะอยู่ในสภาวะที่แอบซ่อนทำอะไรสักอย่างเพื่อการหลบหนี อ่า เก้าดาบสภาวะเขามีความเครียด วิตก กังวล อาจจะหมายถึงกลุ่มต่างๆด้วยก็ได้นะคะ ต่างกลุ่มต่างก็จะมีแบบติดต่อลับๆรวมพังข้างในกันเยอะแยะเลย เออ ขอไพ่อีกชุดได้ปะ อีกสักชุดหนึ่งเนาะ แล้วยังไงต่อล่ะ ที่ทางการเมืองมันมันยังถึงขั้นรุนแรงแบบรัฐประหารไหม มีการแบบ ออกมาตะลุ่มตุ้มตามกันไหม หรือแค่การสับเปลี่ยนเงียบๆ ยอมลาออกเอง ไปเอง อะไรอย่างเงี้ย เพราะโดนบีบให้ออก หรือจำจะต้องยุบสภาก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าเรามองทิศทางของของความเป็นไปได้ ถ้าเขาจะยุบสภาต่อเมื่อเขาจะต้องมีพรรคอีกพรรคหนึ่งรองรับแล้ว หรือมีตัวตนใหม่ขึ้นมาที่จะคิดว่าเขาจะชนะได้ในการสนามเลือกตั้งต่อไปได้ เขาจึงจะยุบเนาะ ไม่งั้นก็ยากที่เขาจะยุบได้ แต่ แต่ถ้าถามว่าแอบไปลับๆเนี่ย อันนี้อาจจะมีนะคะ ไม่ได้ระบุถึงใครนะ ถามว่าแค่คนเดียวไหม อาจจะไม่ใช่คนเดียวไง อาจจะไม่ใช่แค่คนเดียว อาจจะหลายหลายคนก็ได้ เออ ต่อดีกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้ส่งผลดีต่อประชาชนอย่างเราโดยเฉพาะรากหญ้าอย่างเรานะคะ เราต้องบำรุงปุ๋ยบำรุงดินชีวิตเราเองนะคะ อ่า ดูซิว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรร้ายๆเกิดขึ้นไหม คลิปนี้จะเน้นเฉพาะในทิศทางของการเมือง การเมืองไทยนะคะ ไม่ได้พูดถึงภัยพิบัติหรืออะไรทั้งนั้น เพราะแม่หมอแจ้งเตือนใน เฟซบุ๊ก ไปอยู่แล้ว และลงไปหลายๆคลิปแล้วเนาะ อืม แปดเหรียญ Queen of Pentacles The Fool นะคะ The Emperor เอ่อ เอ่อ Page of Swords เราจะไม่ไม่พาดพิงถึงระดับเบื้องบนนะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนแม่หมอจะไม่พาดพิงถึงระดับเบื้องบน แต่เอาเป็นว่า ถ้าคุณติดตามในโลกโซเชียลเยอะๆ ถามว่าที่สุดแล้วอ่ะคนที่เป็นเบื้องหลังเขาอีกทีหนึ่ง เพราะรู้สึกว่าหลายๆ หลายๆ หลายๆ คลิปหรือหลายๆ ที่คุณได้ดูช่องทางการสื่อ คุณก็จะรู้ว่าเอ๊ะการที่เขากลับเข้ามาที่จะมามาในประเทศนี้ได้ มันไม่ได้อยู่ดีๆเดินชลงชงชงทางเข้ามาได้หรอกมันต้องมีการเปิดทางเข้ามาถูกปะ ทีนี้ถามว่าการเปิดทางเข้ามาผู้ที่สนับสนุนเบื้องหลังเขาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะ อาจจะเป็นกลุ่มมีสีเอ่ยอาจจะเป็นใครเอ่ยผู้นำระดับไหนก็แล้วแต่นะไม่ระบุ ถามว่า อาจจะเริ่มปล่อยอะค่ะเขาเรียกว่าเริ่ม ตัดหางปล่อยวัด เออ คือ คือคนที่เคยหนุน มันอาจจะเป็นพื้นดวงของชะตาเขาด้วยนะคะ ชะตาเขาอาจจะมาถึงทางตันแล้วก็ได้ ถ้าเราดูพื้นดวงส่วนบุคคล แต่ขององค์แม่หมอเนี่ยไม่ดู ไม่ดูเฉพาะบุคคลใครเจาะจงลงไปนะคะ ต่อเมื่อเขาจ่ายค่าครูแม่หมอ แม่หมอจะดูให้ ถ้าไม่จ่ายค่าครูองค์แม่หมอไม่ดูอยู่แล้ว จะพูดแบบกลางๆไป ถามว่า เอ้ย คนที่เคยสนับสนุนเห็นปะ อยู่เบื้องหลังที่เคยสนับสนุนเขาเนี่ย มันเป็น อ่า The Fool The Emperor กับ Page of Swords เริ่มจะ อ่า เริ่มจะ ปลดปล่อยอะค่ะ เหมือนเรา ปล่อยไปเถิด ไปเถิดอะไรเงี้ย ฉันไม่ยุ่งแล้ว อะไรประมาณนี้จะเกิดขึ้นนะคะ ด้วยอาจจะทนแรงกดดันจาก จากมวลชน จากมวลชน หรือมวลชนในที่นี้อาจจะเป็นมวลชนที่ออกมานอกถนน หรือมวลชนในโลกโซเชียลก็ได้ คือคำพูดคำครหา คำสื่อสาร คำติฉินนินทา คำกล่าวอะไรก็แล้วแต่ได้หมดจาก จากผู้คนส่งไปถึงคนที่หนุนหนุนเขานะคะ อาจจะเขาอาจจะรับรู้ตรงนี้ค่ะ และเขาอาจจะเลือกที่จะปล่อยไม่หนุนต่อได้ นะคะ แลดูแบบน่ากดดันเนาะ อ่า เจ็ดถ้วย Page of Cups สองไม้เท้า The Lover เอ่อ The Judgment ก็อย่างที่บอกนะคะว่าคนที่สนับสนุนเขาเนี่ย เขาจะไม่ ไม่สนับสนุนอีกต่อไป มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าถ้าเขาสนับสนุนต่อเขาอาจจะได้รับผลกระทบด้วยก็ได้นะคะ ด้วยความเป็นอยู่ของผู้คนที่มันที่มันถึงที่สุดแล้วอะค่ะ คนเรามันถึงที่สุดแล้วเป็นมวลชนใหญ่ๆเนี่ย มันอาจจะส่งผลไม่ดีกับผู้ที่ หนุนหลัง อ่า บุคคลนั้นอยู่ก็ได้ อ่า แล้วเขาอาจจะเลือกที่จะฉันไม่ช่วยต่อแล้วอะฉันขอจบแค่นี้แหละค่ะ คือลอยลำดีกว่าเนาะ ทีนี้เรายังไม่ได้ดูกันเลยว่า แล้วมันจะมีการ อ่า รัฐประหารเกิดขึ้นไหม หรือมีมวลชนม็อบอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือเป็นแค่การตัดจบลับๆ หรือรัฐประหารแบบ แบบไม่ใช่ออกมาตุ้มตามก็ได้อะ รัฐประหารแบบเงียบ โดยใช้นโยบายในการรัฐประหาร ใช้คนเปลี่ยนในการรัฐประหาร อะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันได้หลากหลายอย่าง แต่ถามว่ามีการเปลี่ยนไหม มี มีการออกนอกประเทศไหม มี มีแบบลักษณะเชิงหนีออกนอกประเทศนะคะ มี แล้วบุคคลที่ ที่ ที่เปิดทางสนับสนุนเขามาตั้งแต่แรกก็อาจจะเลือกที่จะ เลิกสนับสนุนนะคะ เลิกติด เลิก เลิกสนใจ The Moon Hangman <laughs> อันนี้อาจจะเป็น อ่า ไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ สิบเหรียญ ถามว่า ส่วนหนึ่งสำคัญของรัฐบาลชุดนี้สิ่งที่เขาต้องการเขาอาจจะต้องการทรัพยากรธรรมชาติ พลังงาน เอ่อ เขาเรียกว่ามรดกทรัพย์สินของประเทศอะภายในประเทศอะ มันก็มีเยอะแยะเลยเนาะ เอ่อเกี่ยวกับเกี่ยวกับ ของประเทศนะไม่ใช่ของบ้านถ้าเป็นบ้านระดับคนเราก็จะมองถึงอสังหามรดกทรัพย์สินกิจการถูกป่ะแต่นี่คือระดับประเทศระดับประเทศก็คือพวกทรัพยากรธรรมชาติต่างๆอะไรอะไรก็ตามที่มันทำเป็นเงินในภาพรวมของประเทศชาติได้อะเขาจะไม่ได้ รัฐบาลชุดนี้อะไรที่เขาตั้งเป้าว่าเขาอยากจะได้แล้วเขาจะได้กอบโกยเนี่ยเขาจะไม่ได้ จบตัดจบตรงนั้นเลยค่ะแล้วเขาก็จะไม่มีทางออกด้วยนะ The Moon กับ Hanged Man รัฐบาลและตัวบุคคลไปจนถึงจุด จุดสภาวะที่ เดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ ติดแงก เออติดแงก ห้าดาบ มวลชนมวลชนก็เหมือนกันค่ะประเทศ ประชาชนก็จะอยู่ในสภาวะเหมือนกันไม่ได้แตกต่างจากรัฐบาลนะ อึดอัดอึ้งคึงไม่ไหวแล้ว ถามว่าห้าดาบเนี่ย มันเป็นสภาวะที่แบบ ยอดแย่โคตรจะยอดแย่ในตัวของรัฐบาลเองจะมีการหักหลังกัน ในบุคคลในคณะหรือในแต่ละฝักฝ่ายก็แล้วแต่หรือคนหนุนไม่หนุนก็แล้วแต่จะมีการหักหลังกันเกิดขึ้นหักหลังแล้วทำให้เกิดความเสียความรู้สึก ในในในแวดวงของ พวกนักการเมืองทั้งหลายนะ นักการเมืองทั้งหลายการเมือง รัฐบาลรัฐมนตรีนายกหรือรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆก็แล้วแต่ไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ตาม ก็ให้ระมัดระวังการหักหลังกันเพราะมันจะมีการเกิดขึ้นประชาชนนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ประชาชนนี่อยากจะให้มันสิ้นสุดแล้วอยากจะให้จบแล้วนะคะเหมือนสงครามที่มันอยากจะให้จบแล้ว จบค่ะถามว่าจบไหมแม่หมอว่าที่สุดแล้วเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้และอาจจะเป็นลักษณะการเหมือนการล้างบางอะคุณ เหมือนเชื้อร้ายอะเชื้อร้ายที่มันดำเนินต่อมาเรื่อยๆถ้าเราเป็นเป็นโรคเรื้อรัง ปีหกแปดเนี่ยจะเป็นสภาวะที่ตัดเนื้อนั้นชิ้นทิ้ง คือแม่หมอพูดตามหน้าไพ่นะคะคุณไม่ต้องมาด่าแม่หมอถ้าคุณชอบฝักไหนคุณก็ชอบของคุณไปนะนี่ต้องบอกเตือนไว้ก่อนนะอันนี้องค์แม่หมอเขาอ่านไม่ใช่ตัวแม่หมออ่านเดี๋ยวคุณไปกระทบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าจะยุ่งเอาเอาเป็นว่าเหมือนกับมันจะมีการพยายามแล้วนะคะ The The Judgment เห็นมามาเห็นไหมคะ มันจะตัดจบด้วยคนไม่เอาแล้วแล้วมันจะจบมันจะจบพูดง่ายๆมันอาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายถึงรุ่นจบ ก็ได้นะคะดังนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักการเมืองหรือเกี่ยวข้องกับเขาหรือรักชอบเขาอยู่เนี่ยศรัทธาในตัวเขาก็ตามคุณก็สามารถไปเตือนเขาได้นะคะไปเตือนว่ายังไงเนี่ยหันมาทำนโยบายเพื่อประชาชนให้มากๆดีกว่าส่วนตัวหรือส่วนรวมดีกว่าไหมแล้วนั่นประชาชนเขาก็จะจะเขาเรียกว่าอะไรจะสนับสนุนให้เขาอยู่ต่อเองแต่ถ้าหาไม่แล้วเนี่ย ยากค่ะ คุณก็จะเขาก็จะไปต่อไม่ได้อันนี้คุณถ้าคุณรักเขานะคะคุณก็สามารถที่ไปตักเตือนเขาได้เป็นการพิเศษเป็นการส่วนตัวได้นะคะ อ่า แปดดาบอะในที่สุดแล้ว ในที่สุดแล้วคนจะไม่มีทางออกอาจจะมีถึงขั้นม็อบเล็กๆออกมาท้าชนกันก็ได้นะคะ เออแต่ถ้าเกิดไม่มีมันก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนแบบเจ็ดดาบกับห้าดาบมันเหมือนกัน ถ้าจะเป็นรัฐประหารนะก็อาจจะเป็นรัฐประหารเงียบ หรือไม่ก็คนประชาชนน่ะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ อืม อาจจะลักษณะแบบไม่ถึงขั้นตุ้มตามกันขนาดนั้นก็ได้นะคะ แต่ก็ทำให้จบบทบาทได้นั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าการเมือง การเมือง <laughs> ตลอดปีหกแปดเท่าที่แม่หมออ่านมาเนี่ย ที่สุดแล้วไม่ว่าจะรัฐบาล นะคะ ตัวนายกก็ดีหรือประชาชนก็ดีเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ที่แบบแย่ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งประชาชนทั้งรัฐบาลนะคะ ประชาชนก็ไม่เอาแล้ว ทั้งคนสนับสนุนก็ไม่เอาแล้ว รัฐบาลเองตัวผู้นำเองก็อาจจะไปต่อไม่ได้ ดังนั้นถ้าคุณคิดจะเสนอใครขึ้นมาใหม่เนี่ย เราก็ก็ลองเสนอคนที่เขาแบบว่า ทำเพื่อประชาชนจริงๆ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าไพ่ที่เราดูเมื่อกี้เนี่ยไอ้คนที่ประชาชนอยากได้มันไม่ได้ไง มันโดนขัดลำไปก่อนนะคะ เพราะไอ้คนที่มันขึ้นมามันเป็นคนที่ประชาชนไม่เอาอีก สุดท้ายมันก็เลยไปสู่ความอึดอัดถึงขั้นสูงสุด นำไปสู่การจบสิ้นนะคะ จบสิ้น และอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นนะคะ เปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าสักระยะหนึ่งที่สุดแล้วคนก็ยังรู้สึกว่า เออคือคุณเข้าใจคนหนึ่งคนที่หัวตัวตัวมัน มันโดนปลวกกินอยู่ แล้วคุณไปเปลี่ยนแค่หัว ตัวมันก็ยังเป็นปลวกกินอยู่ ดังนั้นหัวไหนมาอยู่ ตัวมันก็ยัง ยังล่อแร่ล่อแร่เหมือนเดิม ตัวก็คือประชาชนก็คือไม่สามารถที่จะอยู่ได้นะ ดังนั้นถามว่าประเทศไทยมันจะถึงจุดจุดที่ไหนได้หมอจุดที่จะต้องแบบล้างบางอ่ะ เคลียร์ทั้งระบบใหม่นะคะ เคลียร์ทั้งหมดไม่ต้องเอาคนเก่าอยู่ คนใหม่ทั้งเซตนะคะแล้วเป็นคนที่ประชาชนต้องการจริงๆนั่นแหละประเทศไทยจึงจะมีวันเปลี่ยนผ่านในทางที่ดีขึ้นไม่ยากบอกได้เลยว่ายากมากสำหรับประเทศไทยไม่ว่าดูกี่คลิปกี่คลิปมันก็เป็นอย่างนี้แต่อ่ะอันนี้คือเรื่องของการเมืองนะเราก็ฟังฟังไว้ แต่ที่สุดแล้วนะคะ ตนนะคะเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่ว่าจะรัฐบาลไหนๆเราก็ต้องทำมาหากินอ่าทำมาหากินในในในทางที่สุจริตเนาะสุจริตนะคะ แล้วก็ขยันขยันทำมาหากินนะคะอย่าไปหวังพึ่งนโยบายอะไรจากใครนะคะเพราะที่สุดแล้วคุณอาจจะเจอกับทางตันถ้าคุณมัวแต่รอเขา นะ อันนี้ก็เป็นแค่คำคำชี้แนะคำแนะนำนะคะว่ารัฐบาลจะไปต่อไม่ได้จะมีการเปลี่ยนผ่านหรือมีการสิ้นสุดหรือมีการหลบหนีกันเกิดขึ้นนะคะรวมถึง ผู้สนับสนุนทางเขาก็อาจจะมีการจบสิ้นไปนะคะประชาชนอาจจะออกมา ออกมามีการไม่ว่าจะออกทางทางโลกโซเชียลก็ได้นะหรือทางถนนก็ได้ก็จะมีเกิดขึ้นเลยค่ะแต่อาจจะไม่ถึงขั้นมีการนองเลือดเกิดขึ้นนะตามหน้าไพ่นะไม่ได้มีตรงนั้นนะคะมันเป็นเรื่องของความรู้สึก ล้วนๆและแอบแอบแอบทำแอบแอบเปลี่ยนกันมากกว่านะคะ อันนี้เฉพาะปี หกแปด นะคะ ยังไม่นับรวมถึงปี หกเก้า หรือปีอื่นๆนะอ่ะก็ฟังไว้เพื่อเป็นข้อพิจารณาในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตนะคะ เป็นเพื่อเตือนสติเรา ยังไงก็มองอ่านข่าวสารทางการเมืองเยอะๆนะคะ มองอย่างเป็นกลาง ฟังอย่างเป็นกลางนะคะ อ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ